สวัสดีค่ะ จอยค่ะ วันนี้จอยมากับเทปลบคำผิดฟาสเตอร์นะคะ ซึ่งตัวเทปลบคำผิดตัวนี้ มีเนื้อเทปคุณภาพจากประเทศญี่ปุ่นนะ หลายๆคนอาจจะสงสัยแล้วว่า เนื้อเทปคุณภาพจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมีคุณสมบัติดีๆยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเทปลบคำผิดฟาสเตอร์แต่ละรุ่นกันค่ะ ตัวแรกนะจะเป็นรุ่น Slimo ค่ะ ซี หกห้าสอง Slimo นะ โดยเจ้าตัว Slimo ตัวเนี้ยจะมี ด้ามที่เป็นทรงเรียวๆเรียวยาวนะ เป็นด้ามเล็กอาจจะจับถนัดมือหน่อย ตัวนี้ก็จะมีเนื้อเทปความยาว หก เมตรนะคะ แล้วก็ตัวนี้หน้ากว้าง ห้า มิลนะ ส่วนรุ่นถัดไปนะคะ นั่นก็คือ ซี หกสี่ศูนย์ ค่ะ เจ้าตัวเทปลบคำผิดอันนี้นะคะ จะมีความยาวทั้งหมด หก เมตร แล้วก็หน้ากว้าง ห้า มิลนะ เจ้าตัวนี้จะมีความพิเศษตรงที่ส่วนหัวค่ะ จะมีปลอกเอาไว้ปิดใส่หัวเทปลบคำผิดนะคะ แล้วก็ส่วนด้านบนตรงนี้นะคะ จะเห็นว่าเป็นห่วง สามารถเอา พวงกุญแจนะคะ มาลอยใส่ได้ เพิ่มความกิ๊บเก๋ให้กับเทปลบคำผิดค่ะ ตัวถัดมานะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ซี หกห้าห้า นะคะ เจ้าตัวนี้ เห็นตัวจิ๋วกระทัดรัดขนาดนี้แต่ว่าเนื้อเทปของเขาให้มาจุใจเลยนะคะ เพราะว่าเนื้อเทปของเขามีความยาวถึง หก เมตร แล้วก็หน้ากว้าง ห้า มิลนะคะ นอกจากจะกระทัดรัดพกพาสะดวกแล้วนะคะ เนื้อเทปยังยาวแล้วก็ใช้ได้นานด้วยค่ะ ส่วนตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ ชื่อรุ่นว่า Extra Long นะคะ ซี หกห้าสาม เจ้าตัวนี้ค่ะ จะมีเนื้อเทปให้เราถึง สิบสอง เมตรด้วยกัน แล้วก็มีหน้ากว้าง ห้า มิลนะคะ รับรองว่าใช้กันได้ยาวนานเลย ส่วนเจ้าตัวนี้จะมีคุณสมบัติพิเศษเนาะ ถ้าเพื่อนๆเห็นกันตัวนี้มันจะมีตัวด้ามกดตัวนี้ ถ้าเรากดออกมาเนี่ยหัวเทปลบอะมันจะออกมา แล้วก็เวลาใช้เราก็รูดได้เลย แล้วพอเราเลิกใช้เราก็แค่กดปิดกลับไป เหมือนเวลาเรากดปอกปากกาค่ะ ซึ่งมันจะทำให้เราสะดวกต่อการใช้งาน แล้วก็เก็บรักษาด้วยค่ะ ส่วนตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นยอดฮิตที่ใครๆก็ชอบ ซึ่งนั่นก็คือรุ่นโปรไลน์นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะ มีความพิเศษตรงที่ มีขนาดหน้ากว้างของเนื้อเทปทั้งหมด สาม ขนาดนะคะ ซึ่งก็มีขนาด สี่จุดสอง ห้า แล้วก็ หก มิลนะคะ ซึ่งตัวแรกเนี่ยจะเป็น สี่จุดสอง ก็คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะมีหน้ากว้าง สี่จุดสอง แล้วก็เป็นด้ามกด สามารถกดให้หัวของเทปลบความผิดออกมานะคะ แล้วก็รูดใช้ได้ปกติเลย แล้วก็ถัดมาจะเป็นขนาดหน้ากว้าง ห้า มิลตัวนี้นั่นเอง แล้วก็อีกอันนึงเป็นขนาดหน้ากว้าง หก มิลนะคะ ซึ่งทั้งสามตัวนี้ มีฟังก์ชันพิเศษมาด้วย นั่นก็คือสามารถเปลี่ยนไส้เติมได้ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าวิธีการเปลี่ยนไส้เติมเราทำกันยังไง ไปดูกันค่ะ
เทปลบคำผิดรุ่นโปรไลน์มีวิธีเปลี่ยนไส้ง่ายๆ ที่ทุกคนก็ทำได้สบายค่ะ โดยเริ่มจากกดปุ่มตรงบริเวณด้านข้างนี้ จากนั้นฝาตรงส่วนบนก็จะเปิดออก แล้วนำไส้เติมเทปลบที่ใช้หมดแล้วออกมา จากนั้นก็ใส่ไส้เติมชิ้นใหม่เข้าไป แล้วปิดฝาลงที่ตำแหน่งเดิม แค่เพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถใช้เทปลบคำผิดต่อไปได้แล้วค่ะ
ก็มีให้เลือกทั้งหมด สาม ขนาดเหมือนกันนะคะ ซึ่งก็คือ สี่จุดสอง มิล ห้า มิล แล้วก็ หก มิลนั่นเองค่ะ
ขนาดหน้ากว้างเทปลบคำผิดรุ่นนี้มีด้วยกัน สาม ขนาด อันแรกก็คือขนาดหน้ากว้าง สี่จุดสอง มิล เหมาะสำหรับคนที่ชอบเขียนตัวเล็กๆ แต่ต้องการเนื้อเทปที่หน้ากว้างพอดีกับขนาดตัวอักษรที่เขียน ถัดไปก็คือขนาดหน้ากว้าง ห้า มิล ขนาดนี้จะเป็นขนาดยอดนิยมของคนทั่วไป เหมาะสำหรับคนที่เขียนตัวหนังสือขนาดไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไป หน้าเทปมีขนาดกำลังพอดีเลย อันสุดท้ายก็คือขนาดหน้ากว้าง หก มิล สำหรับคนที่ชอบเขียนตัวใหญ่ๆ รับรองเลยว่าจะชอบขนาดนี้เป็นพิเศษ เพราะว่าลบครั้งเดียวก็ปิดได้ทั้งประโยค ไม่ต้องลบซ้ำหลายๆรอบเลย
เพื่อนๆชอบไซส์ไหนก็หาซื้อมาใช้กันได้นะคะ และที่สำคัญที่สุด ทั้ง สาม ขนาดนี้สามารถใช้ร่วมกันได้ค่ะ จบไปแล้วสำหรับรีวิวเทปลบคำผิด Faster และสามารถติดตามข่าวสารต่างๆได้ที่ Facebook Fanpage Faster Product และ Sakura Product Thailand และถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากดูสินค้าเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อสินค้าสามารถเข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซากุระ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช หรือซื้อกับร้านค้าตัวแทนจำหน่ายที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เช่นกันค่ะ
สุดท้ายนี้ฝากกด subscribe Channel Sakura Product Thailand ที่ขึ้นอยู่ด้านล่าง และในคลิปหน้าเราจะมีคอนเทนต์ดีๆอะไรมาฝาก อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย